พี่น้องที่เคารพครับผมวันอยู่บำรุงครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร บางบอนหนองแขมพรรคเพื่อไทยหัวหน้าครอบครัวใจถึงพึ่งได้ วันนี้นะครับเป็นวันหยุดนะครับรัฐธรรมนูญนะครับแต่ผมก็ไม่ได้หยุดนะฮะ เมื่อคืนก็นอนคิดถึงปัญหาการจราจรของชาวฝั่งธนบุรีโดยเฉพาะชาวบางบอนหนองแขม พี่น้องครับปัญหาการจราจรบนถนนเอกชัยเนี่ย วันที่ผมได้มีคิวหารือครั้งแรกตอนเป็นสสปีแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยผมได้พูดเรื่องนี้ไปแล้วและพูดเรื่องนี้ไปแล้วย้ำไปแล้ว สองสาม ครั้ง เรื่องที่ว่านี้ก็คือนะครับปัญหาการจราจรติดขัดตรงสามแยกบางบอนตรงบริเวณบางบอนหนึ่งนะครับแล้วก็การจราจรติดขัดตรงแยกบางบอนสามบางบอนห้า ผมได้หารือกับท่านประธานสภาว่าให้ขอทำสะพานข้ามแยก หรือไม่ก็เป็นอุโมงค์ลอดแยกเพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัด นะครับสุดท้ายก็เงียบเฉย นะฮะ แม้กระทั่งเรื่องผมพี่น้องเห็นไหมครับว่าจากถนนเอกชัยนะครับ มาเจอถนนกาญจนาตัดผ่านนะฮะจะมีสะพานข้ามถนนกาญจนาแต่คนที่มาจากถนนเอกชัยจะเลี้ยวไปถนนกาญจนานั้นนะมันเป็นคอขวดรถมันติดขัดมหาศาลผมก็เสนอว่าให้สร้างสะพานเชื่อมระหว่างสะพานที่ข้ามกาญจนาเพื่อวกลงถนนกาญจนาได้เลยลดปัญหาการจราจรติดการจราจรติดขัดเรื่องก็เงียบนะฮะ ปัญหาสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถนนเพชรเกษม หกสิบเก้า และเพชรเกษมแปดสิบเอ็ด ตรงคอสะพานข้ามคลองภาษีเจริญมันเป็นคอขวดทั้งสองจุด รถติดสาหัสสากันนะครับ เคยขอให้ขยายถนนขยายสะพาน ก็เงียบ แม้กระทั่งผมยังนำเสนอว่าให้สร้างสะพานข้ามคลองภาษีเจริญเพิ่มอีกหนึ่งจุดคือตรงบริเวณวัดหลักสามข้ามไปถนนประชาบำรุง เพื่อไปออกถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือสามารถไปต่อที่อื่นได้ ก็นิ่งเฉยนะฮะ อีกทั้งนะ ถนนกัลปพฤกษ์พุทธสาครพี่น้องทราบไหมครับว่าถนนกัลปพฤกษ์เนี่ยที่มาจากสีลมสาทรเลาะเลาะเลาะมาเรื่อยเข้ามากัลปพฤกษ์นะมันจะมาบรรจบกับถนนกาญจนาภิเษก ผมทราบข่าวว่ามีโครงการจะทำ ทางข้าม กาญจนาภิเษกนะครับวิ่งยาวไปนะฮะไปผ่านบางบอนสามบางบอนสี่บางบอนห้า ไปโผล่ที่ ถนนเศรษฐกิจพุทธสาครจังหวัดสมุทรสาคร ถ้าทำตรงนี้ได้นะ ลดปัญหาการจราจรติดขัดได้เยอะนะครับ แต่สุดท้ายทราบมาว่า ปีหกห้า เขาตัดงบ ก็จะเป็นไปได้ก็บรรจุเข้าใหม่ตั้งงบทำถนนกัลปพฤกษ์พุทธสาครเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซะเลย นะครับอีกเรื่องเรื่องสุดท้ายนะครับ ทำไมคนบางบอนหนองแขม ไม่มีโอกาสได้ใช้รถไฟฟ้า เหมือนคนเขตอื่นๆเขาบ้าง นะครับ ไม่เข้าใจ นะฮะ หรือว่า คนบางบอนหนองแขมชาวฝั่งธนบุรีมันเป็นลูกเมียน้อย หรือว่าเพราะผมเป็นสสพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคฝ่ายค้าน นำเสนอความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้รัฐบาลดำเนินการแก้ไข แต่รัฐบาลกลับนิ่งเฉย กลัวผมได้หน้าได้คะแนนหรือยังไงไม่ทราบได้นะครับ ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะฮะ นะครับนี่ผมมาฟ้องท่านนะครับเดี๋ยวผมจะนำเรื่องพวกนี้เข้าไปหารือกับท่านประธานสภาอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้าเป็นไปได้นะครับ เลือกตั้งครั้งต่อไปเลือกพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเลือกวันอยู่บำรุงเป็นสสเขตบางบอนหนองแขมเป็นสสชาวฝั่งธนบุรีผมจะผลักดันเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดครับ